สวัสดีค่ะคุณหมอทั้งสองท่านคือป้าเคยตรวจฮอร์โมนกับเวชศาสตร์ชะลอวัย9เดือนที่ผ่านมา ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนต่ำ 0.05 การนอนต่ำความเครียดสูงหมอให้ DHEA มาทานและให้ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนมาทาร่วมกัน มีเมลาโทนินอาหารเสริมเฉพาะบุคคล คือวิตามินรวมตอนนี้ป้าย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดยังหาที่ตรวจฮอร์โมนไม่ได้ รบกวนคุณหมอ รบกวนคุณหมอ อันนี้อาจจะพิมพ์ตกผิดไปนะฮะ จำไม่ได้ว่าหมอจ่ายโปรเจสเตอโรนสำหรับคนมีมดลูก เอ๊ะอันนี้รู้สึกจะพิมพ์ คำถามอาจจะ พิมพ์ตกหล่นไปนะครับ โอ้อันนี้ผมดูแล้ว มันอ่านไม่รู้เรื่องอะครับเดี๋ยวยังไงรบกวน <laughs> รบกวนคุณเอมอนนะครับ
โอเค คำถามแรก
เออ
จริงๆก็ ต้องบอกว่า แหมใช้ตัวเองคำว่าคุณป้าเลยเนี่ยคุณป้าอายุเท่าไหร่ครับ
อืม
หมดประจำเดือนหรือยังครับอันนี้คือคำถามแรกที่ยังไม่รู้
<laughs> อา อ๋อ
คำถามที่2ถ้ายังไม่หมดประจำเดือนไปเจาะเลือดตรวจฮอร์โมนวันไหนครับ
อืม
ถ้าคุณไปเจาะเลือดตรวจฮอร์โมนในช่วง14วันแรกโปรเจสเตอโรนจะต่ำ
อืม
แปลผลไม่ได้
อืม
บางครั้งเหมือนโปรเจสเตอโรนเราต่ำ แต่จริงๆมันอาจจะไม่ต่ำก็ได้แต่คุณไปเจาะผิดช่วงคุณไปเจาะช่วงแรกืของการเดือน
อืม อ ม อือๆๆ
คุณต้องไปเจาะช่วงวันที่20ถึงวันที่22ครับ
อือๆ
เพื่อที่เรา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยถึงจะได้บอกว่าฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนคุณ มากน้อยแค่ไหนมันจะขึ้นมาในเยอะช่วงนั้น
อืม อืมๆอืมต่อครับ
นี่คือสองคำถามก่อนว่า หมดประจำเดือนหรือยังถ้ายังไม่หมดประจำเดือนไปเจาะฮอร์โมนช่วงไหน
อืม อืม
และคำถามที่3เราจะต้องถามก่อนเพราะว่า เวลาเราวินิจฉัยเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าเอาแค่นี้ข้อมูลแค่นี้พออย่างเงี้ยเราต้องถามเพิ่ม
อืม
เจาะฮอร์โมน DHA ด้วยหรือเปล่า เจาะแล้วได้เท่าไหร่
อืม อืม
เพราะว่าวิธีการเสริมกลุ่มที่มีภาวะเครียดเรื้อรังหรือบางคนอาจจะเรียกว่ากลุ่มภาวะต่อมหมวกไตล้านั้นมันมีการเสริมฮอร์โมนเพื่อคนกลุ่มนี้ได้หลากหลายรูปแบบมากเลย
อืม อืม อืม
บางคนก็เสริมด้วย ไฮโดรคอร์ติโซนชนิดกิน
อืม
ซึ่งก็ มันเป็นสเตียรอยด์เนาะก็ต้องมีข้อระวังในการใช้ด้วยเหมือนกัน อาจจะใช้ได้ในระยะสั้นๆแล้วก็ต้องมีการปรับมีการ
อืม
follow ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ อันที่ 2ก็คือจะเสริมด้วยฮอร์โมน
อืม
DHEA ชนิดกินก็ได้
อือฮึ
แต่ต้องดูว่าเลเวลที่เรามีอยู่มันประมาณเท่าไหร่ควรจะเสริมด้วยโดสแค่ไหน เพราะปัญหาของ
อืม
DHEA ก็คือ มันทำถ้าได้เยอะเกินไปจะทำให้
อืม อืม
หน้ามันสิวขึ้น
อือฮึ
ผิวไม่สวย
อืม อืม
แล้วก็จะทำให้ฮอร์โมนเพศหญิงชนิดเอสโตรเจนสูงขึ้นด้วย
อืมอืมๆๆโอเค
ต้องดูหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ได้พินิจ
อืม
ดูแค่ข้อมูล หรือว่าวินิจฉัยตามอาการหนุ่มต้องดูผลแลบร่วมด้วยเพราะเราต้องเอาตัวนี้มามอนิเตอร์
อืม
รวมถึงในกลุ่มผู้หญิงเราสามารถเสริมด้วยโปรเจสเตอโรนชนิดกินได้ครับ
อืม
เพราะชนิดทานั้นมันต้องดูความเข้มข้นเนาะชนิดทาส่วนใหญ่เขาจะสร้างมา
อืม
ความเข้มข้นไม่ได้สูงมาก
อืม
แต่ถ้าเป็นชนิดกินเนี่ยผู้หญิงก็กินได้ครับ ผู้หญิงกิน
อืม
โปรเจส ยูโทรเจสแตนนะครับ 100มิลลิกรัมหรือ200มิลลิกรัมก่อนนอนเนี่ยกินได้ทุกวันเลยนะครับ
อืม อืม
ก็จะช่วยให้ เป็นสารตั้งต้นของการเอาไปสร้างฮอร์โมนความเครียดด้วยแล้วก็จะทำให้นอนหลับผ่อนคลายได้ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
อืม
ผลเลือดประกอบสำคัญมากครับ
อืมข้อมูลดิบในการวิเคราะห์เนี่ยสำคัญที่สุดเลยถ้ามันไม่วิเคราะห์ผิดนี่คือไปผิดทางเลยนะ อืม โอเคก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับพอดีผมไม่แน่ใจว่า คุณเอมออนพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะเดี๋ยวผมขออีกนิดนึงนะครับคำถามถัดมานะครับ สอบถามคุณหมอครับผมเป็นโรคหัวใจโตผนังหัวใจข้างซ้ายหนาบางครั้งหัวใจเต้นแรงมากกินยาลดไขมันกับยาละลายลิ่มเลือดวงเล็บวาฟาริน ร่วม ไม่ทราบว่าถ้าเกิดรับประทานโคเอนไซม์ Q10 เนี่ยมันจะมีผลกับยาละลายลิ่มเลือดไหมครับ
ต้องบอกว่า ภาวะหัวใจโต ปกติไม่จ่ายยาวาฟารินนะครับนอกจากหัวใจจะเต้นผิดจังหวะ
อืม
เพราะปกติหมอเขาจะไม่จ่ายยา วาฟารินเพราะว่ามันเป็นยาที่ผลข้างเคียงรุนแรงมาก
อืม
ส่วนใหญ่กล้ามเนื้อหัวใจโตมันจะมาจากคือถ้าไม่มันก็จะเจอได้ในกลุ่มพันธุกรรมอายุน้อยหัวใจโตได้
อือฮึ อือฮึ
Hypertrophic Cardiomyopathy เจอได้ในกลุ่มนักกีฬา
อืม
หรืออันที่สอง อันนี้เป็นภาวะผิดปกติ หรือกลุ่มที่สองเจอได้ในนักกีฬา
อืม อืม
อาชีพหัวใจห้อง ล่างซ้ายจะโตเขาเรียกว่า เป็น physiology ของเขาอะ
อือฮึ
physiology กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่เป็นความดันในเลือดสูง
ครับ
กลุ่มที่เป็นความดันสูงเนี่ยหัวใจจะต้องทำงานหนักเพื่อบีบเลือดไปยัง
อืม
ส่วนต่างๆมันเลยทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้ต้องขยายใหญ่ขึ้นเพื่อมาบีบแรงขึ้น
อืม
ถ้าอยากให้หัวใจไม่โตไปมากกว่านี้ก็คือจะต้อง
อืม
ลดความดันให้ดี แต่ไม่น่าจะต้องกินยาวาฟาริน
อืม
อันนี้ต้อง question ไว้เพราะว่าข้อมูลผมไม่ครบ
อืม อืม
แล้วถามว่าโคเอนไซม์ Q10 มีผลอะไรไหม ไม่มีครับ
อืม
ยิ่งจะทำให้ช่วยไปลดภาระงานของกล้ามเนื้อหัวใจด้วย
อืม
คือมันสร้างพลังงานได้ดีขึ้น
อืม
ก็ออกแรงบีบได้ดีขึ้นไม่ต้องแบ่งตัวเพื่อ ทำให้แรงมันเยอะ
ครับ
พอมองเห็นภาพเนาะถ้าเกิดว่าเราเติมโคเอนไซม์
อือฮึ
Q10 มันเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยสร้างพลังงานให้
อืม
ตัวไมโทคอนเดรียในเซลล์หัวใจอ่ะให้ไมโทคอนเดรียมันมีเยอะพอหัวใจมันมีเตาเผามีตัวสร้างพลังงานได้เยอะ
อืม อืม อือฮึ
มันก็มีพลังงานใช้สบายไม่ต้องบีบไม่ต้องออกแรงเยอะมากมาย
อืม
แต่ถ้าโคเอนไซม์ Q10 ถ้ากินยาลดไขมันอยู่ด้วยต้องเสริมมากๆโคเอนไซม์
อืม
Q10 เพราะโคเอนไซม์ Q10 มันลดลงเหลืออยู่ประมาณ
อืม
25% ของคนทั่วไปเท่านั้นเอง
อืม
และยิ่งคนเป็นโรคหัวใจโตนะ ถ้าโคเอนไซม์ Q10 มันมีน้อยไมโทคอนเดรียในเซลล์หัวใจแต่ละเซลล์ปริมาณมันก็น้อย
อืม อืม
สร้างพลังงานไม่พอ สร้างพลังงานไม่พอทำไงครับมันก็ต้องพยายามแบ่งตัว
อืม
เซลล์ให้มันเยอะขึ้นเพื่อ ทำให้มันมีแรงที่จะบีบตัวออกไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของร่างกายนั่นก็เลยเป็นอีกผลหนึ่งที่ทำให้
อืม อืม อืม
หัวใจคุณอาจจะโตขึ้น
อืมโอเคโอ้โฮเห็นภาพเลยครับอืม
เพราะฉะนั้น เสริมโคเอนไซม์ Q10 ไม่มีปัญหาได้ถึงวันละ200มิลลิกรัมเลยครับ
อืม โอเค ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับสำหรับคุณพัมนะเลยอาจจะขออนุญาตอ่านผิดอ่านถูกไม่แน่ใจนะครับ